ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องชิสาบาร์บี้นะคะคุณก็อยู่ในช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ ก็ วันนี้นะคะบี้จะมาอ่านดวงให้กับ ดวงความรักนะคะ ให้กับชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟมีราศีอะไรบ้าง มีราศีเมษ สิงห์ธนู ไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะ ก็เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ คืออ่านทั่วไปจะมีตรงบ้าง เรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเอง 100% นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ อยากพิมพ์ถามตอบนะคะ อยากโทรคุยปรึกษาหรือว่าอยากจะอัดคลิปแบบ YouTube นี่นะคะ ก็ด้านล่างนะคะที่ช่อง description เป็นดวงของตัวเอง 100% แน่นอนนะคะสำหรับใครที่อยากดูรีวิวการดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่ชุมชนแล้วก็ Fanpage นะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ฝากช่องใหม่ของบี้ด้วยนะคะ BARBIE ชิสาภาษาไทยนะคะชอช้างสระอีสอเสือสระอานะคะ เป็นช่องไลฟ์สไตล์นะคะ แล้วก็ช่อง รวบรวมนะคะ ถ้าใครอยากรู้จักบี้มากขึ้น เพราะว่ามันไม่ใช่ช่องดูดวงไง เป็นช่องของบี้เองนะคะ ฝากช่องใหม่ของบี้ด้วยนะคะ ไปกดติดตามเอาไว้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะสำหรับชาวธาตุไฟ อันนี้เป็นความรักของทุกสถานะเนาะ แล้วก็ เป็นช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนพฤศจิกายน เรามาดูซิว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขอพลังงานให้กับชาวธาตุไฟเนี่ยค่ะ ความรักดวงความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน ดวงความรักธาตุไฟค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ Six of Pentacles Justice ค่ะ Page of Cups ค่ะ ไพ่ Six of Wands ไพ่ The Hierophant Seven of Cups ค่ะ Three of Cups ค่ะ ไพ่ Hangman ค่ะ Two of Swords Judgment ค่ะ ธาตุไฟค่ะ Ace of Wands ค่ะ ไพ่ High Priestess The Emperor ไพ่ Three of Cups ไพ่ Empress ไพ่ Justice เข้ามาค่ะ ไพ่ Seven of Cups Seven of Pentacles Knight of Swords ค่ะ จบด้วยไพ่ Knight of Pentacles นะคะ แล้วก็ไพ่ Four of Swords เรื่องราวสลับกันได้นะคะ ขอ6ใบให้กับ Romance Angel ค่ะ นางฟ้าอยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุไฟนะ ขอ6ใบค่ะ Engagement Pay attention with your red flag. Make the effort. Be safe for your love. Separation past life. จบด้วยไพ่ Attraction บี้มองว่าความสัมพันธ์ของคุณนะชาวธาตุไฟมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับ ความสัมพันธ์ 2-3 คนนู่นนี่นั่นมาโดยตลอดนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คนที่คุณไปดีลไว้เนี่ยเรื่องราวสลับกันนะคะแต่อยากจะบอกว่า Ace of Wands Ace of Wands มันเป็นความสัมพันธ์ของคนสองคนแน่ๆนะคะคุณกำลังได้รับการที่แบบว่าแบ่งความรักอะจากสองคนคนสองคนอะไรประมาณเนี้ยคือมัน ไม่ใช่ความสัมพันธ์ของคนสองคนแต่มันเป็นเรื่องราวของ third party อะนะคะ ขึ้นไพ่ Three of Cups ขึ้นมา2ใบนะคะ third party แล้วก็มีตัวเลือกมากมายนะ คุณกำลังดีลกับคนคนหนึ่งนะคะที่เขาเป็น The Emperor เป็นคนที่ค่อนข้างอาจจะมีฐานะนะคะอายุ ทั้งน้อยกว่าทั้งมากกว่าเนี่ยแหละมันไม่สำคัญแต่เขาดูเป็นผู้ใหญ่นะคะถ้าคนเป็นอายุน้อยกว่าหรือเท่ากันเนี่ยจะดูมีความเป็นผู้ใหญ่หรือว่าสถานะทางสังคมเนี่ยดูค่อนข้างดีดูเป็นคนที่ น่าเชื่อถือหรือดูเป็นคนที่แบบ ดูน่าดึงดูดน่าสนใจอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เขาเข้ามาดีลกับคุณและถามว่าเป็นอย่างไรบ้างก็คือเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็ค่อนข้างมีอีโก้ดูแบบดูมีคนเข้าหาเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวราศีเมษสิงห์ธนูชาวธาตุไฟคือคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วคุณอาจจะรักเขาแค่คนเดียวแต่ว่าเขาเองเนี่ยแบ่งความสัมพันธ์ให้กับคุณและก็อีกคนนึงนะคะแล้วก็ใครหลายๆคนนะคะชาวราศีเมษคุณค่อนข้างที่จะ เลือกที่จะเรียกร้องความยุติธรรมหรือว่าการตัดสินใจนะคะแต่ถ้าเรื่องราวสลับกันราศีเมษคุณอาจจะมี2 choice ที่เข้ามาแล้วคุณต้องการที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งนะคะขึ้นไพ่ Justice คุณต้องการทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้องถ้าสมมติว่าเป็นคนโสดหรือว่าเป็น คนที่แบบมีคนเข้าหา2คนอาจจะเป็นคนเก่าเข้ามาคนใหม่เข้ามาอะไรประมาณนี้คือยัง ตัดสินใจเลือกไม่ถูกก็ต้องเลือกใครสักคนหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือความสัมพันธ์ ขึ้นไพ่ Hangman บวกกับไพ่ Seven of Pentacles นะคะ บี้มองว่าคุณนะกำลังรอการตัดสินใจของเขาคนนั้นรอมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ รอมานานแล้วด้วยนะคะ ว่าจะเอายังไงต่อไปดีคุณเริ่มค่อนข้างที่จะกลับมาเรียกร้องความยุติธรรมต่างๆนะคะ ว่าสรุปจะเอายังไงฉันไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครอีกแล้วนะคะ หรือว่าคุณกำลังนิ่งนิ่งนะคะ นิ่งเพื่อตัดสินใจ นิ่งเพื่อแบบรอคอยคำตอบ รอคอยความชัดเจนจากหัวใจของตัวเองว่าสุดท้ายแล้วคุณอยากจะเลือกใครอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ สุดท้ายแล้วไพ่ judgment นะคะ บี้บอกเลยว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็น 2-3 คนหรือว่าเป็น third party เนี่ย ด้วยความที่มันเป็นไพ่ judgment ขึ้นมา น่าจะเป็นสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ก็น่าจะเป็นคนที่คุณไปดิวด้วยเนี่ย คุณอาจจะรู้ว่าสุดท้ายแล้วคุณเป็นคนในความลับของเขา หรือว่า คุณอาจจะรู้ว่าคุณเป็นตัวเลือกของเขา หรือว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมากกว่าเพื่อนแต่ว่าไม่ใช่แฟน แต่ท้ายที่สุดแล้วสุดท้ายแล้วนะคะ หรือเขาอาจจะมีเจ้าของแล้วเนี่ย ถามว่าคุณตัดจากเขาออกได้ไหมบี้ว่าคุณตัดไม่ได้ คุณคงคิดว่าเป็นเวรกรรม หรือว่าเป็นอะไรที่แบบ ทำร่วมกันมาหรือเปล่าทำไมฉันถึงตัดคนคนนี้ออกไปไม่ได้ทั้งที่รู้ว่า ความสัมพันธ์นี้มันไม่ควรอยู่ต่อไปอยู่กันเป็นก็เป็น toxic เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคเลย แต่ทำไมถึงยังรออยู่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะ เขาเองก็ค่อนข้างนิ่งอะนะคะ ค่อนข้างนิ่งอยู่เหมือนกัน separate มี่มองว่ามันเป็น ต่อให้คุณพยายามหาคำตอบเท่าไหร่มันก็เป็นความนิ่งนะคะ past life relationship อาจจะเป็นคนเก่าๆกลับเข้ามาในฝั่งเขาหรือว่าฝั่งคุณเนี่ยแหละนะคะ attraction is safe for your love เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของเขากันบ้างนะคะ เขาคนนั้นที่ชาวธาตุไฟดิวด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตนของเขานะ ว่าจะเป็นเช่นไร จะเป็นเช่นไร คนที่ชาวธาตุไฟดิวด้วยนะคะ มาดูที่ตัวตนของคนคนนั้นนะคะ ความรู้สึกนึกคิดของเขาเป็นอย่างไร เขาเป็นเช่นไรนะคะ ตัวตนของคนที่ชาวธาตุไฟดิวด้วยเป็นอย่างไรคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ ขึ้นไพ่ Temperance อาจจะเป็นความสัมพันธ์ของคนเก่าๆที่ไปไปกลับๆกันนะคะ แล้วก็ยังตัดใจจากกันไม่ได้ บี้ว่าคุณและเขาเขาและคุณเนี่ย น่าจะเคยจบความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือพยายามที่จะจบกันหรือว่าบอกเลิกกันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าตัดกันไม่ลงนะคะ ตัดใจไม่ลงและคงไม่ยอม คือมันเหมือนแบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันก้ำกึ่งอะนะคะ ด้วยความที่มันเป็น8ดาบ คือมันเป็นความสัมพันธ์ที่กลับตัวก็ไม่ได้ให้ไปต่อก็ไม่ถึงแล้วมันเป็นอะไรที่แบบกักเอาไว้อะไรประมาณเนี้ย ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่แบบมีคนสองคนอยู่ ก็จะพยายามแบบว่ากักในความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้อะไรประมาณเนี้ย ไม่ปล่อยคุณไปไหนแล้วก็ไม่ปล่อยอีกคนนึงด้วยนะคะไพ่เดท ก็ยังมีความรู้สึกดีๆต่อกันตัวเขาเองก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่ นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์คนเก่าๆกับเข้ามาไปๆกับกลับไปๆกับกลับอยู่แบบนั้นแล้วก็สถานะไม่ชัดเจนสักทีอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาหยอดเข้ามายิบเข้ามายับเข้ามาทำให้คุณรู้กลับมารู้สึกอีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็ไป นะคะ บี้มองว่าหาความชัดเจนหรือว่าสถานะในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันค่อนข้างที่จะยากอยู่พอสมควรแต่ถามว่าคุณและเขาตัดกันออกไปไหมไม่ค่ะน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับกันมาอยู่หลายรอบอยู่พอสมควรนะคะ ไปไปกลับกลับกันอยู่อย่างนั้นหาความชัดเจนหาความลงตัวอะไรไม่ได้สักทีหนึ่งนะคะแล้วก็จะมี toxic เกี่ยวกับเรื่องของแบบ รักสามเศร้าเอยอะไรเอยด้วยแต่ถามว่าจะให้ตัดกันก็ตัดกันไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูที่ ไพ่ตัวตนของคุณกันบ้างนะคะชาวธาตุไฟตัวตนของคุณได้อะไรบ้าง ธาตุไฟนะคะกระเด็นมาใบหนึ่ง กระเด็นมาใบหนึ่งค่ะไพ่ Five of Swords ไปไปกลับกลับเหมือนกันตัวคุณเองก็น่าจะแบบให้อภัยเขาซ้ำๆแล้วซ้ำเล่าอะไรประมาณนี้อยากที่จะออกจากความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่าก็ออกยากอยู่พอสมควรเพราะว่าคนคนนี้ค่อนข้างมีอิทธิพลมีผลต่อใจของคุณนะคะคุณยังทำใจที่จะตัดเขาตอนนี้ไม่ได้คุณรู้สึกว่าการที่ออกจากเขาเนี่ยก็ค่อนข้างยากอยู่พอสมควรการที่อยู่ต่อก็ยากอยู่เช่นเคยนะคะเหนื่อยในความสัมพันธ์ครั้งนี้แล้วอยากที่จะจบแต่ก็จบไม่ได้สักทีเพราะว่าเขาก็ยังแบบเหมือนให้ความหวังคุณอยู่นั่นไปไปกลับกลับอยู่อย่างนั้นอะไรประมาณนี้นะคะคุณรู้สึกว่าเบื่อแล้วอะเบื่อ แบบ ไม่รู้จะเหมือนกับ ออกจากสภาวะหรือว่าวนลูปนี้ยังไงอะไรเงี้ยความที่แบบวนลูปแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะเรามาดูที่ไพ่แนวโน้มในอนาคตกันบ้างนะคะความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นยังไงคะธาตุไฟ คุณกับเขาคนนั้นจะเป็นยังไงต่อไปคะ พี่พยายามเพ่งเวลาอยู่นะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไงพี่พูดเร็วไปปะน่าจะค่อนข้างพูดเร็วนะเพราะว่าเวลามันยังไม่ดำเนินเท่าไหร่เลย <laughs> พอดีว่าแบบเสียงมันแหบๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบขัดข้องนิดนึงมันก็เลยแบบ พูดเร็วโดยอัตโนมัติ จะพยายามลด speed นะคะ ดูซิว่าความสัมพันธ์ของคุณและเขาในอนาคตเป็นอย่างไรคะ ขอพลังงานไพ่ให้กับชาวธาตุไฟหน่อยนะคะความสัมพันธ์คุณและคนคนนั้นที่คุณนึกถึงเป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ใบนี้ตกมาค่ะไพ่ Four of Wands ค่ะไพ่ Two of Swords นะคะก็ยังไปไปกลับกลับกันที่2คน3คนอยู่งั้น8ดาบบอกเลยภายใน episode นี้คุณและเขาก็ยังตัดใจกันไม่ได้ทำได้มากสุดก็คือนิ่ง นะคะก็คือนิ่งก็ยังคงพูดคุยยังติดต่อยังอะไรกันอยู่นะคะไม่สามารถที่จะ ตัดกันได้ขาดเลยบอกเลยนะคะวนเป็นเจ้ากรรมนายเวรอยู่อย่างนั้นนั่นน่ะ นะคะ และถามว่าอะไรอะไรมันจะดีขึ้นไหมนะคะ ก็ไม่ได้ดีขึ้นความสัมพันธ์นี้มันมีคนโกหก แปดดาบ รู้ทั้งรู้ว่าเขาทำร้ายเราแต่ก็ยังคงเชื่อที่จะอยู่ต่อนะคะ ยังมีความโกหก ความผิดหวังความเสียใจแอบไปมีกับคนแอบไปมีคนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่สามารถที่จะเอาตัวเองเนี่ย หรือดึงตัวเองเนี่ยออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้ ทั้งที่รู้นะว่าเขาทำร้ายเรา แต่ว่า ก็ยังตัดกันไม่ได้ ตัดกันไม่ขาดอยู่ดีนะคะ ขึ้นไพ่ Justice เพียงแต่ว่าใน episode นี้คุณอาจจะมาเรียกร้องความยุติธรรม อะไรบางอย่างเข้ามานะคะ แต่ท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วคุณก็รู้อะชาวธาตุไฟคุณก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วอะเพราะว่ามันน่าจะไม่ใช่ครั้งแรกอะที่คุณพยายามบอกเขา พยายามที่จะแบบ บอกเขาว่าคุณรู้สึกยังไง หรือว่ารู้สึกอึดอัดเพียงใดในความสัมพันธ์แบบนี้ หรือสถานะนี้อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าเขาก็รู้ทั้งรู้อะเพียงแต่ว่าเขาก็ไม่ยอมที่จะทำเพื่อคุณจริงๆอะเขาก็ยังคงแบบ ทำไม่ดีกับคุณอยู่อย่างนั้น เรามาดูซิว่าไพ่แนะนำนะคะ สำหรับชาวธาตุไฟ ไพ่แนะนำไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุไฟคะ ไพ่ Ace of Swords ไพ่ Wheel of ไพ่ The Fool นะคะไพ่ Five of Swords ไพ่ Three of Wands Three of Swords ไพ่ Six of Wands Two of Wands Ace of Cups Hermit Temperance The World บี้ว่ามันก็ควรที่จะ คือถ้าคุยกันไปนะ ต่อให้เรียกร้องอะไรไปมันก็จะทะเลาะกันอยู่อย่างนั้น เพราะอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างรักตัวเองเห็นแก่ตัว แล้วก็แบบยังอยากที่จะแบบมีอีกคนนึงไว้เป็นตัวเลือก ยังอยากอยู่ในสภาวะสามเศร้า ยังมีการโกหกเป็น third party อยู่อย่างนั้น บอกเลยว่าชาวธาตุไฟ ถามว่าควรทำยังไงต่อไปดี บี้มองว่าคุณน่าจะถอยตัวเองออกมาอยู่คนเดียวก่อนนะคะ เพื่อที่จะทบทวนความสัมพันธ์ว่าคุณจะเอายังไงต่อ แต่ถ้าคุณคาดหวังใน episode นี้ว่าจะให้เขาเนี่ย ทำแบบแก้ไขหรือว่าเป็นในสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยบี้บอกเลยว่าผิดหวังแน่นอน เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างรักตัวเองมาก Retreat New Love นะคะ Let's go control issue Give your relationship a chance เพราะว่าถ้าเกิดคุณให้เขาตัดสินใจเขาเองก็ไม่ตัดสินใจนะคะ ฝ่ายนั้นก็ไม่ปล่อยฝ่ายนี้ก็ยังไงก็แบบทำตัวกลับมาง้อทำตัวกลับมาแคร์คุณ ตัวคุณเองต่างหากนะคะ ชาวธาตุไฟคุณต้องเด็ดขาดในความสัมพันธ์นี้ว่าคุณจะเอายังไงต่อไป นะคะ บี้มองว่าสิ่งที่คุณทำได้ความสัมพันธ์ไปไปกลับๆแบบนี้หรอ คุณควรทำยังไงต่อไปหรอ คุณควรไม่ใส่ใจกับมันมากนะ อย่าไปซีเรียสกับมันมากในเมื่อเขาเองก็ไม่ซีเรียสกับความสัมพันธ์ของคุณในเมื่อเขาเองก็แบบ ใช้คำว่าอะไรอ่ะ ก็ไม่ได้จริงใจ ก็ไม่ได้จริงจังขนาดนั้น แล้วทำไมตัวคุณเองต้องจริงใจกับจริงจังกับเขาด้วย คือพยายามแบบ เรียกร้องสิทธิของตัวเองกลับคืนมานะคะ แฟร์ๆกันไปเลยในเมื่อเขามีอีกคนนึงเราก็มีอีกคนนึงได้ในเมื่อเขาแบบ โกหกเราเราก็ ไม่เชื่อใจเขาก็ได้นะคะ ในเมื่อคุณไม่จริงใจเราก็เหมือนให้ใจไปครึ่งเดียวก็ได้ คือมันไม่ผิดเลย คือบี้ไม่ได้สอนให้ชาวธาตุไฟแบบ อุ๊ยทำไมเป็นแบบนี้ทำไมสอนให้แบบเป็นคนไม่ดีเลยนู่นนี่นั่น คือมันไม่ใช่อ่ะ มันเหมือนแบบ แฟร์ๆมากกว่านะ ชาวธาตุ ไฟคือเหมือนแบบทุกอย่างมันต้องยุติธรรมอ่ะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะเรียกร้องความยุติธรรมกลับคืนมาในเมื่อเขา เห็นแก่ตัวได้ แล้วทำไมเราต้องทนถูกไหม ขอไพ่ Angel แนะนำอีกค่ะ Worth waiting for บี้รู้สึกว่า ยังไงคุณกับเขาก็ตัดกันไม่ขาดไปไปมาๆอยู่อย่างนั้น คือไม่ได้ว่านะ จริงๆแล้วอะไปไปมาๆมันได้ แต่คือเราก็อย่าไปยอมอะให้เขาเอาเปรียบเอารัดเรา คือหมายถึงว่า เขาจะไปไปมาๆมันก็เรื่องของเขา แต่ว่าอย่าทำให้เขารู้สึกว่าเขามีอิทธิพลต่อคุณ หรือว่าเขาสามารถที่จะ control เกมนี้ ชาวธาตุไฟคุณต้องลุกกลับมา control เกมนี้นะคะ คุณจะต้องกลับมาแสดงจุดยืนของคุณว่าคุณไม่โอเคอะไร คุณโอเคอะไร แล้วเขาโอเคกับข้อตกลงนี้หรือเปล่า ถ้าเขาไม่โอเคก็คือก็โอเคเลือกเดินออกไปก็ได้นะคะ แฟร์ๆกันไปเลย คือไม่จำเป็นจะต้องแบบ ฉันต้องยอมทุกอย่าง ฉันไม่ใช่นางทาสนะคะ คนไทยคือคนที่อิสระค่ะ ไม่ใช่ทาสของใครนะคะ ดังนั้นเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องยอมเขาเสมอไปนะ อย่าให้เขามาเอาเปรียบเอารัดคุณ เพราะถึงยังไง บี้มองว่าชาวธาตุไฟคุณก็คือคนที่เขาต้องการอยู่แล้วอะ เพียงแต่ว่าคุณต้องสั่งสอนเขาบ้างนะ ให้เขารู้สึกว่า คุณที่ผ่านมาที่คุณทนอะ เพราะว่าคุณรัก แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องมีจุดยืนแล้วก็มี limit กับตัวเองอะ ไม่ใช่ว่าให้ใครเนี่ยมาย่ำยีคุณตลอดอะไรประมาณนี้ คุณต้องมีจุดยืนของตัวเองบ้าง แล้วก็ลุกขึ้นมา strong ลุกขึ้นมาแบบ สร้างสิทธิของตัวเองบ้างนะคะ ว่าจะยังไง ถ้าเกิดว่าเธอไม่ทำแบบนี้ฉันจะเด็ดขาดแล้ว คุณต้องเด็ดขาดกับคนคนนี้ให้มากขึ้นนะคะสำหรับชาวธาตุไฟนะ อย่าไปกลัวนะอย่าไปกลัวว่าเขาจะไม่รักคุณหรืออะไรคือบี้ก็มองเห็นว่าเขาก็รู้สึกรักคุณแหละเพราะที่ผ่านมาคุณก็ดีกับเขามากๆนะเพียงแต่ว่า คุณไม่เคยเปิดโอกาสให้เขาได้เรียนรู้ถึงการสูญเสียคุณไปบ้างหรือว่าคุณไม่เคยเปิดโอกาสให้เขาได้เป็นฝ่ายทุ่มเทกับคุณบ้างหรือว่าเป็นฝ่ายคิดถึงคุณอะไรคุณคุณทุ่มเทกับเขาตลอดแล้วคุณก็คิดว่าคุณต้องได้ความรักครั้งนี้กลับคืนมาแต่ว่าคุณให้คุณลืมไปว่าคนที่คุณให้เนี่ย เขาค่อนข้างที่จะแบบ ไม่ได้เป็นคนที่มีจิตสำนึกเยอะขนาดนั้นนะคะดังนั้นก็ต้องมีอะไรที่จะกระตุ้นเขามาบ้างนะชาวธาตุไฟนะเรามาดูไพ่สุดท้ายท้ายสุดนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวธาตุไฟบ้าง ไพ่ Queen of Swords Queen of Swords Five of Cups นะคะเทเลยค่ะเทถ้วยออกมานะคะ Six of Cups High Prince ถ้าไม่ชัดเจนก็เทออกไปเลยค่ะ The Devil ออกมาจากความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณลุ่มหลงนะคะแล้วก็มีโอกาสที่คุณและเขาเนี่ยจะไม่มีสถานะกันนะคะคือไม่มองว่าความยุติธรรมนะคะตามนั้นแฟร์ๆกันไปเลย คุณอย่ายอมให้เขาเอาเปรียบนะคะในเมื่อเขาไม่แฟร์กับคุณคุณก็ ในเมื่อเขาไม่โทรหาเราในเมื่อเขามีใครได้ในเมื่อเขาไม่ได้นึกถึงจิตใจเราขนาดนั้นนะเราอย่าไปเมตตาปานีหรือว่าเราอย่าไปรู้สึกแบบเป็นนางเอกหรือพระเอกในนิยายนักเลยคือ เราลองมองหลักความจริงอะ อย่ามโนอย่าคิดว่า อุ๊ยถ้าเขาทำแบบนั้น ถ้าเราทำแบบนั้นเขาจะเสียความรู้สึกไหมอ้าวแล้วที่เขาทำกับเราบ้างอะทำไมเขาถึงไม่คิดบ้างว่าเราจะเสียความรู้สึกหรือเปล่าทุกวันนี้ที่เราเสียใจแบบนี้เพราะอะไรใช่ปะในเมื่อเขาทำได้เขาหายไปได้เราก็หายไปได้เราก็ไปมีชีวิตของตัวเองได้เราก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นได้ทำไมเขาทำกับเราได้ทำไมเราถึงทำกับเขาไม่ได้ทำไมเราแคร์จิตใจเขาแล้วทำไมเขาถึงไม่แคร์จิตใจเราขนาดนั้นทุกอย่างนะคะแฟร์ๆกันไปเลยนะแล้วก็คืนชีวิตของตัวเองกลับคืนมานะชาวธาตุไฟคืนอิสระของตัวเองกลับคืนมาอยากทำอะไรก็ทำทำในสิ่งที่ตัวเองสบายใจนะคะอย่าเอาชีวิตของเราไปผูกติดกับใครนะคะเพราะว่าไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะแล้วก็ชีวิตของเรามีค่านะคะวันนี้พรุ่งนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะอยู่อีกไหมหรืออะไรยังไงนะคะก็คืนชีวิตคืนอิสระกับตัวเองนะคะแล้วก็อย่าเสียเวลากับคนที่ไม่ให้ค่าเรานะคะจงใช้เวลาให้คุ้มค่ากับคนที่เขาเห็นค่าแล้วก็รักเราจริงๆนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่บี้ด้วยนะคะกดกระดิ่งแล้วก็ไว้เจอกันใน episode หน้าเป็นกำลังใจให้กับชาวธาตุไฟด้วยนะคะคอมเมนต์ด้านล่างนะว่าเป็นยังไงบ้างบ๊ายบายค่ะ